เคยได้ยินคำว่ารักแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมคะรู้ไหมคะว่ามันดียังไงในระยะยาวนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่รักแต่มันคือการรับผิดชอบความรักไปตลอดกาลนะคะ คือถ้าคุณเนี่ยรักแบบ puppy love รักแบบวัยรุ่นเนี่ยคุณก็จะมีความหลงใหลมีความเรียกว่าตื่นเต้นนะคะ แต่การที่คุณใส่ความเป็นผู้ใหญ่ลงไปนะคะ คือมันคือเรื่องของการที่คุณคิดถึงอนาคตร่วมกันเป้าหมายร่วมกัน เราจะอยู่กับข้อเสียของเขาและเรายังไงในระยะยาว ต่อมาค่ะ เวลาทะเลาะกันนะคะรักแบบผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะทะเลาะเพื่อก่อให้เกิดการแก้ปัญหาและพัฒนาความสัมพันธ์ คนเราทะเลาะกันไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าคุณทะเลาะกันแล้วคุณมี emotional มีทิฐินะคะ อยากจะเอาชนะกันแบบนี้มันทำให้แย่ลง แต่ถ้าคุณนะคะดูว่าไอ้เรื่องนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วปรับกันตรงนั้นนะคะ บอกเลยว่าไอ้เรื่องเดิมๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกหรือเกิดขึ้นอีกแต่ว่ามันก็จะน้อยลงนั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือไม่เล่นเกมแต่พากันโตไปด้วยกัน เกมในที่นี้นะคะ ของรักแบบผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นเกมที่ช่วยกันเล่นในแบบทีมเวิร์กนะคะ ไม่ใช่แบบว่าฉันต้องชนะเธอเธอต้องแพ้ฉันแต่ดูในเกมยาวๆว่าเราและเขาเนี่ยจะเป็นทีมเวิร์กกันยังไงได้ในระยะยาว นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ารักแบบผู้ใหญ่ที่มันยั่งยืนแล้วก็ healthy ต่อชีวิตรักและความสัมพันธ์ในระยะยาวค่ะ